สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อีสานบ้านสวยพาทุกท่านมา ดูบรรยากาศการปรับปรุง ท่อซีเมนต์เก่าหรือว่าแทงน้ำเก่าครับอายุน่าจะไม่ต่ำกว่า เกือบ30 ปีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นอยู่ตามโรงเรียนชนบทหรือว่าโรงเรียนที่ เขาเรียกว่าอยู่ตามบ้านต่างจังหวัดนี่ประมาณนี้ครับอันนี้เช่นกันครับเป็นสิ่งปลูกหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่อยู่ที่โรงเรียนแต่ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ เพราะว่าระบบประปาความเจริญก็เข้ามาแล้วแทงน้ำเก่าก็เลยไม่มีประโยชน์นะครับ จะทุบทิ้งก็กระไรอยู่ฮะก็เลยนำมาครับตอนนี้กำลังคิด ว่านะครับ จะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นสุขานั่นเองนะครับเดี๋ยวติดตามดูฮะว่า ช่างดำเนินการอย่างไรนะครับตามไอเดียที่ กำหนดไว้นะครับวางแผนไว้ว่า จะทำเป็นห้องน้ำ3ห้องครับเป็นอยู่3แท้งครับแท้งน้ำเก่า3แท้ง เบื้องต้นนี้ช่างได้ตัดเป็นช่องประตูแล้วนะครับนะมาดูว่า ห้องน้ำแต่ละ แท้งน้ำเก่าแต่ละแท้งนะเป็นยังไงครับ นี่ครับความเป็นโบราณฮะ ดูพื้น แล้วก็ดูภายในครับ ก็เป็นการเท การสร้างนะครับนี่ครับ สร้างโครงเหล็กแล้วก็เท นะครับ ไม่ใช่ท่อวงกลมแล้วมาต่อกันไม่ใช่นะครับ เป็นการ นะครับนี่ฮะผูกเหล็กหรือว่าโครงสร้างแล้วก็เทเป็นรูปทรงนะครับแล้วก็จัดการฉาบ นะครับนี่ครับ ก็จะเห็นร่องรอยของการเท ผนังครับมีช่องให้มีทางน้ำเข้าข้างบนเป็นสนิมหมดแล้วนะฮะข้างบนแต่โครงสร้างก็น่าจะรับน้ำหนักได้นะครับ ดูครับโครงสร้างก็ประมาณ10 กว่า เซนนะครับประมาณ 12-13 เซนติเมตรนะครับความหนา นะครับ ของโครงสร้างเดิมฮะนี่คือภายในครับแต่ละแทงน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คงจะต้องเอาดินลงก่อนนะครับเพื่อให้เสมอหรือว่าให้มันสูงขึ้นมานะครับเพราะว่าแทงน้ำเก่านี้ต่ำไปแล้ว นะครับนี่คือเบื้องต้นครับ เดี๋ยวติดตามรับชมเรื่อยๆฮะ ครับในขั้นตอนต่อไปตอนนี้ช่าง เท ดินแล้วก็ เทพื้นเพิ่มนะครับให้มันสูงขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดวงกบ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังลงมือปูกระเบื้องอยู่นะครับ ครับผ่านมา วันต่อมานะครับก็มาดู การบิ้วงานหรือว่าเก็บงานต่างๆนะครับลง สุขภัณฑ์นะครับในห้องแรกครับก็จะเป็นห้อง ตั้งใจว่าจะเป็นห้องล้างหน้าหรือว่าห้องล้างมือนะครับอ่างล้างมือก็เหลือสุขภัณฑ์คืออ่างล้างมือนะครับนอกนั้นก็เก็บสำเร็จแล้วนะครับเก็บสีแล้วก็ปูกระเบื้อง นะครับ เหลือลงสุขภัณฑ์นะครับห้องแรกประตูใส่เรียบร้อยแล้วเป็นประตูพลาสติกนะครับ นี่ฮะ ในส่วนของขอบพวกนี้ก็บิ้ว ลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำพื้นด้านหน้า นะหลังต่อมาครับเป็น ห้องน้ำครับที่ตั้งใจไว้ ครับลงสุขภัณฑ์แล้ว นะครับก็ยังขอบข้างก็ลงแต่สีไว้นะครับ สีขาว ส่วนแผนการจะเป็นอย่างไรต่อไปก็อยู่ที่ อนาคตนะครับจะปูกระเบื้องฝาผนังอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ พร้อมใช้แล้วนะครับ อีกห้องหนึ่งสีเขียวครับห้องที่3ก็คล้ายกับห้องที่1ครับ ลงสุขภัณฑ์แล้วนะครับ นี่ฮะ ก็การบิวอินก็ ไม่ยากครับช่างก็เก็บสี หลังจากปูกระเบื้องแล้วก็เก็บสีเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ติดประตู พลาสติกเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ทั้งสามหลังก็สำเร็จแล้วเรียบร้อยครับ เป็นการปรับปรุงแทงน้ำเก่านะครับให้เป็นห้องน้ำ ว่าให้มีประโยชน์นะครับใช้งานได้ต่อ นะครับ โอเคครับก็หลากหลายสถานที่หลากหลาย ที่อื่นก็อาจจะทำแบบนี้นะครับส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็ ทำแล้วนะครับลงมือทำแล้วนำแท้งน้ำเก่านะครับมาบิวทำเป็น ห้องน้ำเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้งานนะครับ มี3แท้งก็เลยทำเป็นห้องอ่างล้างมือหรือว่าห้องอาบน้ำก็ได้นะครับในยามจำเป็น ครับเก็บสีก็เอาตามสีเดิมนะครับ สีเดิมเลย โอเคครับก็หยิบ ผลงานการปรับปรุงซ่อมแซมแท๊งน้ำเก่านะครับให้ มาใช้ประโยชน์ใหม่กลายเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ ห้องอาบน้ำไปในตัวนะครับโอเคครับ สามารถนำไปเลียนแบบหรือว่าปรับปรุง อาจจะทำลวดลายได้นะครับ ท่านที่มีความคิดสร้างสรรค์ในด้านของศิลปะก็ดีหรือว่า ดัดแปลงทำอย่างอื่นก็ได้นะครับก็ ถ้ามีก็คอมเมนต์แนะนำ มาได้นะครับโอเคครับ ฝากการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแท๊งน้ำเก่าให้ใช้ได้ใหม่หรือว่าใช้ประโยชน์ใหม่ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ